ครัวอ๋อยเองค่ะ ถ้ายังไงนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงของทุกวันเนี่ยเราจะได้มาเจอกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำไข่ละมุนกันนะคะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราจะผสมเนื้อกุ้งกับเนื้อหมูแล้วก็เครื่องเนี่ยรวมกันก่อนนะคะ วันนี้อ๋อยใช้กุ้งสับเนี่ยปริมาณครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็หมูสับเนี่ยประมาณเศษ1/4ถ้วยนะคะ แล้วก็เครื่องที่เราจะผสมเนี่ยมันก็จะมี รากผักชีหั่นนะคะ3รากกระเทียมไทย5กลีบ แล้วก็พริกไทยขาวเม็ดนะคะครึ่งช้อนชาโขลกรวมกันเลยนะคะ ให้ละเอียดใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลานะคะ1ช้อนชา นี่ค่ะได้แล้วค่ะ เดี๋ยว ตรงนี้เนี่ยเราจะไปที่น้ำซุปกันนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาเทน้ำซุปเนี่ยใส่ตรงนี้เพื่อที่จะให้หมูกับกุ้งเราสุกก่อนนิดนึงนะคะ อ๋อยตั้งน้ำซุปทิ้งไว้แล้วนะคะ น้ำซุปที่อ๋อยใช้วันนี้อาจจะใช้ทั้งหมด5ถ้วยนะคะ ก็เดือดแล้ว เดี๋ยวจะนำน้ำซุปเนี่ยที่เดือดเนี่ยมาใส่ใน กุ้งนะคะ แล้วก็เราจะคนให้มันแตกตัวเมื่อหมูกับกุ้งเนี่ยรวมกันจับตัวกันเป็นก้อนแล้วเราค่อยเทกลับลงไปที่น้ำซุปเราเหมือนเดิมนะคะเราจะเทใส่น้ำซุปที่เดือดเลยนะคะ คนนิดนึงนะคะให้มันกระจายตัว ตอนนี้น้ำซุปมันก็จะยังขุ่นอยู่นะคะ เพราะว่าน้ำกุ้งกับหมูเนี่ยเราเพิ่งเอาลงไป เดี๋ยวรอน้ำซุปของเราเนี่ยเดือดอีกรอบนะคะ ระหว่างนี้ คุณผู้ชมไปตีไข่รอเลยนะคะ ไข่ที่เราใช้วันนี้จะใช้ทั้งหมด4ฟองค่ะเร่งเป็นไฟแรงนะคะ หมูกับกุ้งเราได้ที่เราเห็นไหมคะ น้ำซุปเราเริ่มใสแล้ว เดี๋ยวเรามันเดือดอีกทีนะคะ ให้เดือดประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม ระหว่างนี้นะคะ คุณผู้ชมคนเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ เราจะเทไข่ลงไปเลย ระหว่างนี้คุณผู้ชมเขี่ยๆตรงตูดมาหน่อยนะคะ เผื่อว่าข้างล่างอ่ะ ไข่มันอาจจะติดก้นหม้อค่ะต้องค่อยๆคนนะคะ ไม่งั้นไข่มันก็จะแตกตัว ไม่คนแรงนะคะ เดี๋ยวรอให้ไข่เนี่ยมันฟูขึ้นมานะคะ ต้มต่อไปอย่างเงี้ยจนน้ำซุปเราเนี่ยใสเลยนะคะ แล้วก็ไข่สุกค่ะ น้ำซุปเริ่มใสแล้วเห็นไหมคะ เบาไฟเป็นไฟอ่อนเลยนะคะ ปรุงรสกันนะคะ อาจจะปรุงรสใส่น้ำปลาค่ะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เกลือนะคะเศษ1/4ช้อนชาค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ พอเกลือละลายแล้วปิดไฟเลยค่ะ พอปิดไฟอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปรุงรสเพิ่ม เหมือนจะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ ซอย 1 ช้อนชาค่ะ คนเลยค่ะ รสชาติที่ได้ก็จะเป็นรสชาติเค็มนิดๆ เปรี้ยวนิดๆ เผ็ดนิดๆ คือมันนิดๆหมดเลย มันก็เลยออกมาเป็นไข่ละมุนนะคะ
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆ ต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ